โยสวัสดีทุกคนกันด้วยผมไปแล้ว TUTOR แม่งถามว่าทำไมวันนี้ตัวผมแปลกๆผมเป็นจระเข้ แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนั่นไงข้างหลังเลย คุณเป็นตัวอะไรและชื่ออะไรในชีวิตจริงครับ
ผมเป็นแองเจลิกวอร์เดน แล้วผมยืนในตอนจบ
อ่ะ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับเกม เกม
อะไรจะให้กูพูดเหรอ
ใช่
เออโอเค คี เราบอกมาแบบคีเจอร์ออฟโซนาเลีย
ทำไม damage ไกลวะ เออช่างเถอะวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นตัวนี้ให้ทุกคนดู
กันอีก
และผมจะโตเต็มวัยแล้วก็ไปไล่ พี วี พี กับคนอื่น ใช่ไหม
โอเคตัดคลิปด้วยละกันให้มันเหลือสิบสองนาทีส่วนใหญ่เขาทำมี
กูตัดอยู่แล้ว เฮ้ย กูเจอนก เอามาเลย จะบินไปไหน กูพ่นเลยไม่ได้
มันพ่นได้นะนั่นนายน้องนั่นนะ
เล่นมันดีเล่นมันเลย มึงเอาใครเข้าตี้มันอะ มัน
กูว่าเราใครเขาตีม
มันบินหนีกูแล้ว โอ้ย มันพ่นไฟใส่กู ช่วยกูดิ
กูบอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับมันต้องลงน้ำแต่มันก็ลงน้ำได้
โอ้ย บินแล้ว
นั่นน่ะมันจะลงน้ำมาหามึงมึงก็แค่อย่าไปเลื้อน
ตอนนี้กูกำลังดำผุดดำว่ายหนีอยู่ มันมีทางแยกเว้ย กูจะต้องไปทางเลี้ยว โอเค กูไม่น่ามาทางเลี้ยวเลยทางตัน
ตามทางของเจ้าไปแล้วเจ้าจะเจอ
เอ
ไม่ใช่เว้ย
กูกินข้าวแล้วกูเสีย stamina ด้วยเหรอวะ
ก็ ก็เนื้อมันเป็นเนื้อ stamina มันจะเสีย stamina ก็จริงแต่มึงจะรี stamina โคตรเร็ว
ใช่ จริงว่ะ กูเดินช้าจังเลยอะ
ว้าว
ถ้าวิ่งเหมือนแบบอะไรไม่รู้ เชือกกระโจนลงน้ำ
เดี๋ยวมันก็โดน remodel ละ ถ่ายคลิปเอาไว้ไง
หมายความ หมายความว่าไงว่ากูจะโดนรีโมเดล
ไอตัวนั้นมันจะโดน remodel
เออใช่สำหรับใครที่คิดถึงก็อาจจะต้อง มา มาดูคลิปกู
กูเจอเนื้อให้มึงเต็มเลยอะ
โอ้ กูกำลังวิ่งไป
แต่มันยังมีชีวิตอยู่อะดิ
งั้นมึงก็ทำให้มันไม่มีชีวิตซะ
หนึ่งกูพยายามฆ่ามันอยู่
มึงกำลังฆ่ามันอยู่ส่วนกูกำลังวิ่งไปเรื่อยๆ กูวิ่งเร็วสุดเท่าเท่าที่กูทำได้แล้ว
มึงไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเพราะกูฆ่ามันกำลังจะหมด
กูมาแล้ว กูมาแล้ว โอ้ไอตัวนี้มันตัวอะไรกันเนี่ย โอ้ย กูกัดมาแล้วกูติดแบคทีเรีย โอ้ย
ก็ไอตัวแบคทีเรียที่มึงชอบเล่นกันนั่นนี่
กูนอนแล้ว โอ้ย เจ็บ กูนอนเลย โอ้นั่นมันโคลนนี่หว่า จระเข้อย่างกูแน่นอนว่ากูไม่เล่นโคลนอยู่แล้ว เฮ้ยกูไม่เล่นโคลนนะ กูไม่เล่นโคลน
แต่ควรช่วยฮิวได้
เปล่ากูไม่ได้เล่นโคลนเลย กูไม่ได้
<laughs>
กูไม่ได้โคลนเลย โอ้ย ใครไม่คาบเนื้ออยู่ตรงนั้นวะน่ะ เฮ้ย
ไอ้นั่นมันมากัดกู กูเปลี่ยนเป็นแองเจลิกอีกตัวดีไหมวะ
เฮ้ย โอ้ยตัดไปกูกูโดนกัด
เออไหนวะ
โอ้ย เจ็บ โอ้ย กูติดสถานะอะไรเต็มเลยวะเนี่ย
อ๋อชาโลสก็นี่ไงไอตัวที่กูเกลียดตายแล้ว
ตายยังเนี่ย
กูเห็น
โอ้ย
ไอ้จิ้งจอกน้อย
มันกลายเป็นปุ๋ยไปแล้ว โคตรเจ็บตัวนี้ นอน
กัดกระดูกหักด้วยโอ้เจ็บจังเลย
กูขาดกระดูกหักวะเนี่ย นี่ มึงดูเสียงร้องอันน่ากลัวของกูซะ
โอ้
ดู ฮะฮะ
กดวีกูเจอแองเจลิกอีกตัว
แต่ของมึงตัวสีดำอะ
ใช่
เราควร พี วี พี ดีกับมันดีป่าวะ
ไม่แองเจลิกฆ่าแองเจลิกไม่ได้เพราะมันเก่งพอๆกันแต่กูไปฆ่าไอ้เป็ดนั่นดีกว่า
ไปด้วย ทีมไฟครับ Fighting Teaming
มันตายแล้ว
เอ้า เอ้า ตอนตอนนี้กูยังอายุยี่สิบแปดอยู่ยังสู้ใครไม่ได้
โอ้กูเจอชาลาโลกูเกลียดมัน
แล้วเอาไงอะคิวเลยอะ
ก็ใช่ไงถาม
ไปด้วย มันอยู่ไหนแล้วอะ
อืม
กูกิ้งอ่ากูกูเห็นดินแล้วกูอดไม่ได้วะ นี่นะว่าจระเข้อย่างกูอ่ะพูดแล้วไม่คืนคำว่ากูจะไม่เล่นโคลน
มัน <laughs> โอเคชาลันโลกตายละเอาเนื้อไปกินก่อน
เอามา
กูเล่นแองเจลิกตัวนี้ฆ่าไปกี่ตัววะเนี่ย
ไหนวะชาลาโลฟมึงอะ
ยี่สิบตัว
ข้างล่างไหม
มันตายแล้วนี่ไง
ไหนว่าเนื้อมันอะ
นี่ไงกูคาบอยู่
เอ้า กูก็กะจะลงไปกินแล้วกูจะขึ้นไงเนี่ยต้น
กูรู้สึกรำคาญไอ้ดาบนั่นนี่ไงไอ้ดาบที่มันพยายามฆ่ากู
มึงคิวไปเลย
เหมือนกูแบบมาตบเด็กอะ
แต่ก็ข้ามเนื้อให้กูด้วยเพราะตอนนี้กูหาทางขึ้นไม่เจอ
มึงต้องฆ่าด้วยตัวเองมันเทียเยอะกว่ากู
ฮะหมายความว่าไงเทียเยอะกว่ามึง
คือมันตัวใหญ่กว่ากูถ้ามันโตอ่ะมันเลยไอ้นั่นกูคาบเนื้อมันไม่ได้
โอเคไม่เป็นไรกูเดินขึ้นมาได้ละมึงอยู่ไหนเอ่ย
เฮ้ยเกลียดไอ้ก๊าซ
กูจะรีบรีบหนีแล้วกัน
โอเคมันตายแล้ว
เอ้ยมันวิ่งมาหากูไอ้ต้น
อะไรวิ่งมาหามึง
กวางอะไรไม่รู้กูหนีแล้ว
โอ้กลาโทคาสกูบอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งเอ้ยแต่มันยังเป็นร่างไอ้นั่นอยู่นี่ว่ะ
กูไม่ได้ยุ่ง
ร่างทีน
ฮะ
มันเป็นร่างทีนอยู่ กูฆ่าได้
เอามาเลย คือกูก็จะหนีลงน้ำ กูหนีลงน้ำแล้ว
มันเคยจะมาหนึ่งหนึ่งกับกูอะ
เดี๋ยวให้กูไปช่วยเปล่า
ไม่ต้อง
โอ้ยเสือตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยแง้ม
มันตายแล้ว
กูกูกูกัดตัวเล็กๆ damage สามร้อยเลยวะ
แค่นั้นมันตัวเล็กกับมึงไง
เองวะ เดอะ มันมีหนามขึ้นบนหลังกู
เฮ้ยกูเกลียดไอ้พวกตัวเล็กพยายามฆ่า
กูช่วยแล้ว
ไม่ต้องช่วย
พัง แกร็บเอ้ยกูมี skill งาบอ่ะ กูสามารถงาบมึงได้หรือไม่มาดูกัน
งาบกูลงน้ำดิ
กูมึงไม่ได้
กูตัวใหญ่ไง
อ้วนว่ะ ฟูดฟิตฟูดฟิตบ่อน้ำอยู่ไหนอ้อทางนั้น
อย่ากัดกูละกันเพราะตอนนี้กูรีเลือดอยู่
กูควรเล่นในน้ำไม่ใช่เหรอวะนี่กูมาเดินบนบกเลยเนี่ย
มันก็เล่นนะฮะสองแบบไปแหละ
แต่กูเป็นจระเข้นะเว้ย
จระเข้ใครว่าจระเข้อยู่ในน้ำเดียว
ทะเลทรายกันดีไหม ไม่ เราไปหา หาพวกเป็นที่เป็นรูปหมาป่าสีเทากันดีกว่า
ก็เป็นไงไงมันก็บินอยู่เนี่ย
เราจะไม่ยุ่งกับตัวนั้นแล้วกัน
ไม่กูจะยุ่ง
มึงยุ่งไปคนเดียวแล้วกันส่วนกูไม่เกี่ยว เพราะกูบินไม่ได้ ถ้ากูบินได้อ้า
กูอยากลองกินเนื้อปลาวาฬมานาน
<laughs>
กูไม่มีทางกินโอพาราเจียนเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่กูสร้างตามประวัติอะนะ
โอเค ตอนเราไปกันเถอะ เราจะไม่ฆ่าโอเพอร์เจียน
นั่นไม่ใช่โอพาราเจียนมันชื่ออะไรวะกูลืมไปละ
เราไปทะเลทรายกัน หึ
ข้ามเนื้อไปดี
ข้ามเนื้อกดปุ่มอะไรล่ะ
กดปุ่ม Y ข้ามทั้งก้อนไปเลย
โอ้ย กูเผลอกดปุ่มทีมา เอาทั้งก้อนมา เฮ้ย กูข้ามได้ว่ะ
ก็มึง tier ห้าไง
กูอ้วน โอเค เราจะไปโอเอซิสกัน
เฮ้ยกูเห็นหมาป่าสีเทากูขอข้ามแป๊บหนึ่ง
ตามใจ <laughs> ส่วนกูจะวิ่งไปโอเอซิสอย่างเชื่องช้า
กูอยากลองกินเนื้อวาฬนะแต่กูไม่รู้ว่ากูจะสู้มันได้หรือเปล่า
อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า
แต่กูอยากลองกินน่ะ
มึงจะลองกินไปสักทุกอย่างไม่ได้นะเว้ย เหมือนน้ำจะขึ้นแฮะ
ยังไงก็มีแองเจลิกเหลืออีกประมาณกี่ตัววะ
โอ้ย กูโดนตี กูโดนนกนี่ตี
สี่ห้าตัว อ๋อบาซิลิทำไมอ่ะ
มึงจะหนีไปไหน
ไอ้นี่แม่งพันกว่าโลเลยนะ
อือ โอเค เอาเป็นว่ากูจะไม่ยุ่งกับมันแล้วกัน กูจะเดินทางไปโอเอซิสต่อ
มันตายแล้วโอเคกูได้เนื้อมาเพิ่มซื้อไม้บาซิลิตอนนี้มันราคาพันกิโลแบบกูดูใน
นี่ไง
premium shop แบบพันแปดร้อยโล
ตอนนี้กูกำลังเดินขึ้นไปอยู่ นั่นไงกูเจอโอเอซิสแล้ว
อย่าไปยุ่งมันมีชาลาโลกกูเกลียดมัน
ถ้าเกิดมันเป็นมิตรก็ดีอะสิ
ไม่ดีมันก็กากเหมือนกัน
อ้าว แล้วสรุปมันดีหรือไม่ดีกันแน่เนี่ย
คือมันวางบ่อเหนียวได้นะไม่กูบินไม่ได้แต่ถ้าไปเจอตัวใหญ่ๆมันก็เป็นแก้ตัวกากตัวหนึ่ง
โอเค
โอเคกูบอกว่าอย่ามามึงลงน้ำไปเลย
แล้วเนื้อที่กูอุตส่าห์ฆ่ามาล่ะ
ก็เอาลงน้ำไปด้วย
โอเคได้
ไม่ปกติคนเล่นเกมนี้เขาก็อัดกันประมาณ เล่นจนกว่าจะโตอ่ะแล้วค่อยมาตัดคลิปเหลือสิบกว่านาที
ตายงั้นกูตาย
ไม่จริงอะเขาทำกันอย่างนี้
โอ้ยกูเจอตัวอะไรไม่รู้วาร์ปมาฆ่าโอ้ย
ไหน
โอ้ยตอนมันกัดกูทีละห้าร้อยกูตายแน่เลย
ก็ ตัวเฮียอะไรวะ
ช่วยกูดิ
แป๊บนึง อ๋อ
เร็ว
เอ็กตลอดไง ขึ้นมา
กูขึ้นไม่ได้เนี่ยกูติดกูอ้วนว้าก
โอ้มึงตาย
โอเคก็เออรอต่อ
ไปต่อ part สอง
part สองก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณใจมาก สำหรับเมื่อวานใช่ผมติดเกมนี่เลยเกมนี่มันดีเกินไปโอเคช่างมันบ๊ายบาย